สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณเดชน์ เจษฎารมย์ อยู่ชั้นป.4 เลขที่ 30 วันนี้จะมาอ่านวรรณคดีลำนำบทที่ 6 ครับ ห้องสมุดป่า ฉันควรจะเรียกว่าอะไรดี ต้นไม้พูดได้ ต้นไม้อ่านได้ หรือหนังสือต้นไม้ บางทีฉันคิดว่าคำสุดท้ายดูจะเข้าท่าดี แต่ปะการังเพื่อนของฉันบอกว่าถ้าเรียกว่าห้องสมุดป่าน่าจะเหมาะกว่า เธอคงสงสัยใช่ไหมเล่า ว่าฉันกำลังพูดเรื่องอะไรกันแน่ ถ้าอยากรู้ก็ลองตามฉันมาสิ แล้วเธอจะถึงบางอ้อ เมื่อปลายเดือนที่แล้ว โรงเรียนของฉันได้จัดค่ายธรรมสัญจรขึ้นมา คุณครูพาเด็กๆไปเข้าค่ายอบรมธรรมะที่วัดป่าแห่งหนึ่ง วัดแห่งนั้นตั้งอยู่นอกเมือง เราใช้เวลานั่งรถไปเกือบ2 ชั่วโมงก็ถึงที่หมาย เมื่อไปถึงพวกเราพากันแปลกใจไปตามๆกัน เพราะนอกจากป่าเขียวขจีร่มรื่นแล้วก็ไม่เห็นอะไรสักอย่าง ที่บอกให้รู้ว่านี่คือวัด ไม่เห็นหลังคาโบสถ์ หลังคาวิหารหรือศาลาการเปรียญ เห็นแต่ทางเดินแคบๆที่ทอดตัวหายเข้าไปในแนวป่า คุณครูบอกว่าให้พวกเราเดินแถวตามกันไป ฉันได้กลิ่นป่าลอยมากับสายลมอ่อนๆ สองข้างทางระเบงเซ็งแซ่ด้วยเสียงเรไรจักจั่นและนกร้อง กระรอกตัวน้อยกระโดดตัดหน้าเมื่อเราเดินผ่าน ทางเดินเตียนโล่งแทบไม่มีใบไม้แห้งหรือขยะให้เห็น คุณครูบอกว่าพระในวัดช่วยกันกวาดอยู่ทุกวัน ทางเดินในป่าจึงสะอาดสะอ้าน ปะการังเพื่อนของฉันออกจะตื่นเต้นเป็นพิเศษ เธอกระโดดโลดเต้นเหมือนกระรอกน้อย ชมนกชมไม้และคุยจ้อไปตลอดทาง พอเดินไปได้สักพัก เราก็เริ่มเห็นวัดซ่อนอยู่ใต้ร่มไม้ เห็นศาลาหลังใหญ่และกุฏิหลังเล็กๆ เหมือนกระท่อมตั้งอยู่เรียงรายตามแนวป่า เสียงไก่ป่าเจื้อยแจ้วมาจากลานวัด พระภิกษุครองจีวรสีกลักสองสามรูปกำลังกวาดลานวัดอย่างขมักเขม้น มิน่าเล่าลานวัดและทางเดินจึงได้สะอาดนัก กลุ่มของนักเรียนมีประมาณเกือบร้อยคน ค่อยๆ มารวมกันอยู่หน้าศาลาการเปรียญหลังใหญ่ คุณครูบอกพวกเราให้นั่งรออย่างสงบ ก่อนจะเดินออกไปหาหลวงพ่อในศาลา เพื่อกราบนมัสการและแจ้งกำหนดการของพวกเราให้ทราบ ฉันกับปะการังใช้เวลาในตอนนี้สำรวจสถานที่ด้วยความสนใจ เงียบสงบน่าอยู่เหลือเกิน ปะการังรำพึงด้วยความประทับใจ ขณะกวาดสายตามองไปรอบบริเวณวัด เรานั่งรอกันอย่างเป็นระเบียบ กลางลานทรายที่สะอาดและร่มรื่น ใต้ร่มไม้ต้นใหญ่ที่ขึ้นอยู่หนาแน่น เหมือนป่าสงวนแห่งชาติ ทำไมต้นไม้ที่นี่จึงสูงใหญ่ร่มรื่นอย่างนี้ ปะการังยังตื่นเต้นไม่วาย ก็เพราะที่นี่คือวัดป่ายางอย่างไรล่ะ ฉันเดา พลางสังเกตเห็นว่าตรงต้นไม้ใหญ่แต่ละต้น นอกจากจะมีป้ายบอกชื่อพันธุ์ไม้ติดอยู่ ยังมีป้ายเขียนข้อความด้วยลายมือประณีตติดอยู่แทบทุกต้น เหมือนป้ายคำขวัญที่ติดอยู่ตามโรงเรียนของเราอย่างไรอย่างนั้น พูดอย่างไรทำได้อย่างนั้น คำจริงเป็นสิ่งไม่ตาย การกู้หนี้เป็นทุกข์ในโลก บัณฑิตย่อมฝึกฝน จงเตือนตนด้วยตนเอง ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี คนโกรธย่อมฆ่าได้แม้มารดาของตน ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา อยู่ร่วมกับคนชั่วย่อมมีแต่ความชั่ว คนเกียจคร้านย่อมไม่พบความสุข ฉันสะดุดตาข้อความที่ติดไว้ตรงโคนต้นตะเคียนใหญ่ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่เรานั่งมากนัก ถัดไปเป็นต้นไม้สูงชะลูดมีป้ายชื่อบอกว่าเป็นต้นก่อ มีป้ายเขียนธรรมสุภาษิตแขวนอยู่หลายแผ่น ฉันปะการังและเพื่อนๆหลายคนเริ่มสนุกกับการอ่านป้ายสุภาษิตตามต้นไม้เสียแล้ว ปะการังรีบล้วงกระเป๋าหยิบสมุดบันทึกมาจดสุภาษิตที่เธอชอบ ฉันเองก็ไม่ยอมน้อยหน้า กว่าคุณครูจะออกมาจากศาลาการเปรียญ เราก็จดได้หลายข้อความ คุณครูเดินมาที่กลุ่มของพวกเราพร้อมด้วยภิกษุวัยกลางคนท่าทางของท่านดูสงบและสำรวมน่าเลื่อมใส จีวรสีกลักที่ท่านห่มเก่าซีดแต่สะอาดสะอ้าน ท่านเดินช้าๆมาหยุดอยู่หน้ากลุ่มนักเรียน ทุกคนพากันก้มลงกราบพร้อมกันโดยที่ครูไม่ต้องเตือน จากนั้นคุณครูก็แนะนำให้เรารู้จักหลวงพ่อซึ่งเป็นเจ้าอาวาสที่ดูแลวัดนี้ หลวงพ่อกล่าวแนะนำสถานที่และกิจกรรมที่เราต้องทำขณะเข้าค่ายธรรมะ รวมถึงการปฏิบัติตนขณะอยู่ในวัด ที่นี่เป็นวัดป่า หลวงพ่อกล่าวช้าๆ เมื่อเราอยู่ที่วัดป่า เราใกล้ชิดธรรมชาติ ธรรมชาติเป็นมิตรกับเรา วัดเป็นสถานที่ที่เงียบสงบ เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมของพระภิกษุสามเณรและพระพุทธศาสนิกชน ตอนพระพุทธเจ้าตรัสรู้ พระองค์ก็อยู่ในป่า ป่าเป็นที่ที่สงบวิเวกและเป็นสถานที่ที่ให้เราเรียนรู้สิ่งต่างๆได้มากมาย ขอให้พวกเธอจงเรียนรู้และมีความสุขสงบกับธรรมชาติเถิด หลวงพ่อกล่าวจบท่านก็ขอตัวไปเตรียมการสำหรับกิจกรรมอบรมธรรมะ คุณครูบอกให้พวกเราเอาข้าวของไปเก็บในศาลาที่เป็นเรือนนอน ก่อนที่จะมารวมกันอีกครั้งตามกำหนดการเข้าค่ายอบรมธรรมะต่อไป เก็บของเสร็จฉันกับปะการังก็ออกมาเดินเล่นในบริเวณวัด เรามีเวลาเหลืออีกเกือบครึ่งชั่วโมง ก่อนถึงกำหนดเข้าฟังการบรรยายธรรมะจากหลวงพ่อ นักเรียนคนอื่นๆพากันแยกย้ายไปทำธุระ บ้างก็เดินเล่นตามอัธยาศัย เราไปอ่านป้ายคำขวัญกันต่อดีกว่า ฉันชวนปะการัง อย่าลืมเอาสมุดบันทึกไปด้วยล่ะ ที่นี่เหมือนห้องสมุดเลยเธอว่าไหม ใช่ ที่นี่คือห้องสมุดป่า ปะการังเห็นด้วย ไปกันเถอะ เราอาจได้พบอะไรดีๆมากกว่านี้ เวลาใกล้เที่ยงห้องสมุดป่ายังร่มรื่น เสียงจั๊กจั่นเรไรร้องระงมเป็นระยะ เหมือนมีนักดนตรีมาบรรเลงเพลงต้อนรับพวกเราไม่มีผิด ฉันกับปะการังออกเดินไปตามร่มไม้ สักพักก็มาพบลานหินกว้างใหญ่คล้ายลานประชุม ต้นไทรใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาร่มครึ้ม ทอดเงาเป็นหลังคากันแดด มีโต๊ะเก้าอี้ปีกไม้วางอยู่สองสามตัว ถัดไปเป็นแผ่นป้ายเขียนข้อความด้วยตัวบรรจงมองเห็นแต่ไกล ฉันกับปะการังรีบเข้าไปอ่านใกล้ๆโดยไม่รอช้า ปะการังอ่านเสียงดัง ข้อความในป้ายเป็นคำประพันธ์ชื่อว่า พฤษภกาสร ตอนท้ายบอกพระนามผู้แต่งคือสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส เสียงอ่านเจื้อยแจ้วของปะการังทำให้คุณครูน้ำผึ้งรีบเดินมาทันที พฤษภกาสร พฤษภกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง ตัวตนสั่นแห่งคง สำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวาย มลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประทับไว้ในโลกา อ่านอะไรกันหรือจ๊ะเด็กๆ ครูน้ำผึ้งร้องถาม พลางเดินเข้ามาสมทบ ฉันกับปะการังรีบยกมือไหว้ คุณครูน้ำผึ้งยิ้มหวานให้พวกเราอ่านคำประพันธ์อยู่ค่ะคุณครู แต่หนูไม่ค่อยเข้าใจเพราะมีศัพท์ยากหลายคำปะการังรีบบอก คุณครูน้ำผึ้งเป็นคุณครูสอนวิชาภาษาไทย ครูคงสนใจห้องสมุดป่าเหมือนกัน หลังจากกวาดสายตาอ่านคำประพันธ์ในป้ายอย่างรวดเร็ว คุณครูน้ำผึ้งก็หันมาอธิบายให้ฟัง นี่เป็นพระนิพนธ์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมปรมานุชิต ชิโนรส กวีสำคัญในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ เนื้อหาของบทประพันธ์นี้ให้คติสอนใจแก่เราว่า บรรดาช้างม้าวัวควาย เมื่อตายไปแล้วยังมีเขาและหนัง เหลือไว้ให้เป็นประโยชน์ แต่คนเราเมื่อตายไปสิ่งที่หลงเหลือให้เป็นที่ระลึกถึงก็คือความดีและความชั่วเท่านั้น ฉันกับปะการังพากันพยักหน้าหงึกๆ คำอธิบายของคุณครูน้ำผึ้งทำให้เราเข้าใจเนื้อหาของบทประพันธ์มากขึ้น ว่าแต่พวกเธอรู้ไหม ว่าบทประพันธ์นี้แต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทใด กาพยานี 11ค่ะ ปะการังรีบตอบถูกไหมคะคุณครู ครูน้ำผึ้งยิ้มอย่างพอใจ และอธิบายว่าบางคนจัดเป็นกาพยานี 11อย่างที่หนูว่าเพราะเป็นอินทรวิเชียรฉันท์ 11แล้ว เสียงหนักเบาของคำจะต้องเป็นแบบแผนมากกว่านี้ พลางบอกให้เราเดินไปอ่านในข้อความในป้ายถัดไป ซึ่งมีบทประพันธ์อีกบทเขียนไว้ แต่ป้ายนี้มีข้อความยาวกว่าป้ายแรก มองปราดเดียวฉันก็รู้ว่าแต่งด้วยกลอนสุภาพ ชื่อกลอนนี้คือปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นตรีชั่วดีเป็นตรา ฉันกับปะการังแย่งกันอ่านเสียงดัง ตอนแรกเราอ่านออกเสียงเหมือนอ่านร้อยแก้วธรรมดา แต่คุณครูน้ำผึ้งคงอยากฟังเสียงอ่านที่ไพเราะกว่านี้ จึงบอกให้อ่านเป็นทำนองเสนาะ ให้ดอกแก้วอ่านดีกว่าค่ะ ปะการังรีบบ่ายเบี่ยงมาที่ฉัน ดอกแก้วเคยชนะเลิศการแข่งขันอ่านทำนองเสนาะค่ะ จริงสิ ครูลืมไป คุณครูน้ำผึ้งพลอยเห็นดีเห็นงามไปด้วยฉันจึงไม่อาจเลี่ยงได้อีกต่อไป ปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นตรีชั่วดีเป็นตรา ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อ ฉลาดเหลือวาจาปรีชาชาญ จะกล่าวถ้อยร้อยคำไม่รำคาญ เป็นรากฐานเทิดตนพ้นลำเค็ญ เลขเป็นโทโบราณท่านสั่งสอน เร่งสังวรเบี้ยไว้ใช่ว่าเล่น การคำนวณควรชำนาญคูณหารเป็น ช่วยให้เด่นดีนักหนารู้ท่าคน หนังสือเป็นตรีวิชาปัญญาเลิศ เรียนไปเถิดรู้ไว้ไม่ไร้ผล ยามยากแสนแค้นคับไม่อับจน ได้เลี้ยงตนด้วยวิชาหาทรัพย์ทวี ชั่วดีเป็นตราประทับไว้กับโลก ยามวิโยคชีพยับลับร่างหนี ที่สูญแท้ก็แต่ตัวส่วนชั่วดี คงเป็นที่ลือทั่วช่วยฟ้าดิน เสียงปรบมือดังขึ้นกราวใหญ่เมื่อฉันอ่านจบ พอหันไปดูข้างหลังก็เห็นเพื่อนๆอีกหลายคนเข้ามาสมทบ พวกเขาเข้ามาแต่ตอนไหนแล้วก็ไม่รู้เพราะฉันมัวตั้งหน้าตั้งตาอ่านทำนองเสนาะ คุณครูน้ำผึ้งยิ้มแก้มแทบปริ พร้อมกล่าวชมเชยจนทำเอาฉันเขิน คราวนี้คุณครูเดินมาที่ป้ายบทประพันธ์ ทำหน้าเหมือนกำลังยืนอยู่หน้ากระดานดำในห้องเรียน ฉันทายไม่ผิดหรอกว่าครูกำลังจะสอนพวกเราอีกแล้ว นี่ก็เป็นบทร้อยกลองที่ให้คติสอนใจอีกบทหนึ่ง คุณครูน้ำผึ้งอธิบายเสียงดัง เห็นไหม ฉันทายผิดเสียที่ไหน ใครก็ได้ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยว่าบทประพันธ์นี้พูดเรื่องอะไร คุณครูน้ำผึ้งยังเล่นบทครูภาษาไทยอย่างแข็งขัน ให้ปะการังสิคะคุณครู ปะการังเขาเรียนเก่ง สอบได้ที่หนึ่งเสมอ ฉันรีบเสนอ เพราะได้ทีแก้เผ็ดเพื่อนรักบ้าน ปะการังหันมาค้อนให้ฉันอย่างรู้ทัน แต่เธอก็ไม่ทำให้เราผิดหวัง เธอบอกว่าเนื้อหาของบทประพันธ์พูดถึงความสำคัญของการพูด การคิดคำนวณ การเรียนหนังสือ และความดีความชั่วสิ่งใดสำคัญสูงสุด สิ่งใดสำคัญรองลงมา และสิ่งใดที่ทำให้คนจดจำ แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้คนจดจำ คุณครูน้ำผึ้งหันมาถามอีก ความดีค่ะ ปะการังตอบอย่างมั่นใจ เหมือนกับบทพฤษภกาสรที่เพิ่งอ่านไปสักครู่ ดีมาก คุณครูน้ำผึ้งชม ถ้าคิดกันให้ดี นี่เป็นคติเตือนใจที่เป็นประโยชน์มาก ครูว่าในวัดป่าแห่งนี้ยังมีบทกลอนสุภาษิตและคติเตือนใจติดไว้ให้เราอ่านอีกมากมาย น่าชื่นชมความคิดของหลวงพ่อจริงๆ ที่นำเอาสิ่งดีๆมาให้คนได้อ่านและถือเป็นเครื่องเตือนใจ พวกเราทุกคนเห็นด้วยกับคุณครูน้ำผึ้ง วัดป่าแห่งนี้คือแหล่งศึกษาธรรมะอย่างแท้จริง เพียงแค่ได้เดินเข้ามาเราก็ได้อ่านและได้ข้อคิดศึกษาธรรมะอย่างแท้จริง เพียงแค่ได้เดินเข้ามาเราก็ได้อ่านหนังสือและได้ข้อคิด สนใจตั้งหลายเรื่อง เสียงเป่านกหวีดดังมาจากลานหน้าศาลาการเปรียญ เป็นสัญญาณว่าให้นักเรียนทุกคนรีบไปรวมกันที่นั่นอีกครั้ง คุณครูน้ำผึ้งบอกให้พวกเราวิ่งไปสมทบ เพื่อจะเริ่มกิจกรรมแรกของการเข้าค่ายธรรมะในครั้งนี้ ฉันรีบปิดสมุดบันทึก ยังมีหน้าว่างเหลืออีกหลายหน้า ฉันบอกกับตัวเองว่าถ้ามีเวลาว่างฉันจะชวนปะการังเพื่อนรักมาเดินสำรวจและจดบันทึกธรรมะบนต้นไม้ในห้องสมุดป่าแห่งนี้อีกแน่นอน ขอบคุณครับ